สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ฮอร์โมนไข่ นี่ค่ะ ขวดที่เป็นแล้วนะคะ สีจะแดง ออกน้ำตาล เข้ม ไข่เป็ด ห้าฟองค่ะ เคยใช้ไข่ไก่แล้วแต่ไม่เป็น ชูรส สองช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า เป็นน้ำบาดาลนะคะ กรอกใส่ขวดไว้ตากแดดสามวันขึ้นไปค่ะ อันนี้จะเป็นขวดที่ใส่จุลินทรีย์หัวเชื้อไว้แล้วนะคะ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะแล้วแต่ จะเกินนี้นะคะ เดี๋ยวจะเน่า นี่ค่ะ ตอกไข่ไก่เอกไข่เป็ดใส่ชามนะคะ เปลือกอย่าทิ้ง เอาไว้ตำให้ละเอียดค่ะ เพื่อผสมรวมกัน เวลาเรารวมทุกอย่างแล้ว ตำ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 ค่ะ เราก็มาตอกให้ครบ ห้าใบค่ะ ค่ะ ก็ตอกไป สามใบแล้วนะคะ ใบที่สี่ค่ะ งามมากนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอกไข่เป็ดรวมกันไว้แล้ว เราก็ตำให้ละเอียดนะ งั้นเราก็ได้ไข่เป็ดมา ห้าฟอง ใส่ชูรสลงไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะพูนๆ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะไม่เค็มนะคะ แล้วก็เปลือกไข่เป็ดที่เราตำละเอียดแล้ว ใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้าผสมรวมกันค่ะ ค่ะ ตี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 ให้เข้ากันเลยค่ะ พอได้เข้ากันแล้วนะคะ ตีอีกค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะมาเทใส่ขวด ขวดนี้เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร เราก็จะใส่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้ก็จะใส่ แล้วแต่ชอบค่ะ ใส่สองช้อนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่หัวเชื้อที่เป็นแล้วนะคะ ถ้าเป็นแล้วตั้งทิ้งไว้กลางแดดจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ สีแดงเข้มน้ำตาลไม่ไหม้ใส่หนึ่งถึงสองช้อนค่ะ เพื่อความเข้มข้น ห้ามใส่เกินนี้นะคะ ไม่งั้นเน่าค่ะ โอเคค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่ากิ้งลงกลับไปกลับมานะคะ นี่ค่ะ ทำทุกวันนะคะ เวลาไหนก็ได้ให้ครบเจ็ดวันค่ะ แล้วก็คลายฝา ปิดฝาไว้แต่คลายไม่ให้แน่นนะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์เราเดินคืออากาศ มีอากาศในขวดนะคะ นี่ค่ะ ขวดที่เราเติมน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์ไว้แล้วนะคะ ก็จะใส่ลงไปค่ะ ขวดใหญ่หน่อยแล้วก็จะใส่สองช้อนได้ค่ะ ขวดเล็กก็จะใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วก็อีกช้อนนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็บางคนก็จะใส่ช้อนโต๊ะเดียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่ชอบเข้มข้นมากน้อย แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็คลายฝาให้หลวมๆนิดนึง แล้วเวลาเราเปิด นี่ก็เขย่านะคะ มันจะเป็นแบบนี้ แต่อย่าใส่มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเน่า ใส่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนผสมโอเคค่ะ นี่ก็แล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการใช้นะคะ นี่ค่ะ ถังนี้สิบแปดลิตรนะคะ เราก็จะผสมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ มันยี่สิบลิตรต่อหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็ สิบแปด ลิตร เราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย แต่ว่า คือคุณเข้มข้นหน่อยเนาะ เพิ่มให้เต็มแก้วไปเลยนะ ก็ ไม่ได้ใส่มากไปกว่านี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ตักน้ำใส่เลยค่ะ เอานี้ใส่นี้คน เราก็ใส่บัวนะคะ โอ้ ใครจะลด สามวันครั้งลดก็ได้นะคะ หรือเจ็ดวันลดครั้ง หรือ สิบห้าวันลดครั้ง ลดได้หมดค่ะ ลดเลยนะคะ นี่เป็นมะเขือเปราะดกมาก นี่แม่ เก็บไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็ลดให้ชุ่ม แล้วก็มาลดพริกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ลดให้ชุ่มเลยค่ะบัว แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ